สวัสดีครับ อยู่กับผมนะฮะ กับรายการ เอเชีย เซ็นเซอร์ นะครับ วันนี้ฮะเราอยู่กับเกม คุกกี้รัน ซีซั่นห้า แล้วนะฮะ วันนี้ครับมันอ่าอัปเดตซีซั่นห้า เรียบร้อยครับ กับลาย คุกกี้รัน นะฮะ ก็อย่างที่เห็นครับ episode สี่ครับ อ่า เมือง อ่า เวทมนต์ครับ อ่า ก็ episode นี้นะฮะ ถือว่าเป็นเอ่อ episode ที่ทำคะแนนได้มาก แล้วก็ยากสุดๆนะฮะ ด่านสุดท้ายผมไปไม่ถึงสักทีฮะ แล้วก็นี่ฮะ คุกกี้เอ่อดวงจันทร์นะฮะ เกรด L นะฮะ ผมเก็บเก็บชิ้นส่วนอยู่เหมือนกันนะฮะ ใช้อยู่เจ็ดชิ้นส่วนนะฮะ แต่ผมยังหาเก็บไม่ได้นะครับ ก็พยายามอยู่ฮะ กำลังพยายาม โอ้โห คนนี้ได้แล้วครับ โอ้ เขาได้แล้วนะฮะ แต่เขายังเอ่อ เอ่อ ถือว่ายังทำคะแนนได้น้อยฮะ กับคุกกี้ตัวนี้นะฮะ อ่า ดูผมดิ ยังไม่ได้ ผมยังได้เอ่อ ยี่สิบกว่าละ เอ้ย สองร้อยดิ เออ อ่า ตัวนี้มันต้องอ่า คู่กับสมบัติที่มาใหม่นะฮะ ก็สมบัติที่มาใหม่นี่ก็ เอ่อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันอยู่ในจดหมาย อ่า อืม นี่ฮะ ก็นี่ผมกลับมาเล่นใน BlueStacks นะฮะ เพราะว่าในโทรศัพท์นี่มันยุ่งยากฮะ กว่าจะเอาเอาลงคอมตัดต่อคลิปอะไรยุ่งยากฮะ ก็เลยกลับมาเล่นใน BlueStacks เลยนะฮะ เสียงเกมก็อาจจะเอ่อนิดหน่อยนะฮะ เพราะว่ามันยังไงล่ะ ผมหา sound หา sound เพราะๆมาไม่ได้นะฮะ หรือใครมี sound เพราะๆนะฮะ คู่กับคุกกี้รันเนี่ย ทิ้งลิงก์ให้ผมหน่อยนะฮะ ผมจะเอามาตัดใส่นะฮะ เพราะว่าเอ่อเสียงใน BlueStacks เนี่ยมันเอ่อซ้อนกันนะฮะ เอออ่ะเข้าเรื่องเลยดีกว่าฮะ นี่ครับ สมบัติที่ใช้คู่กับเอ่ออะไรล่ะ คุกกี้รสดวงจันทร์ เฮ้ย แสงจันทร์ เออ <laughs> นี่ฮะก็ที่เห็นเขาใช้นะฮะ สองอันนี้ฮะที่เขาใช้ ส่วนอ่าโคนี่สีแดงเพลิงนี่ผมยังไม่รู้นะฮะ แหวนคริสตัลใหญ่อันนี้น่าจะเป็น เอ่อ เอา เอาสรุปคือยังไม่รู้ทุกอันฮะ นอกจากตัวนี้ฮะผม ก็ผมสุ่มได้มาแล้วนะฮะ เออโอโอเคฮะ เออ สุ่มได้ก็ช่างมันเถอะฮะ อ่า เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาฮะ เรามาดูดีกว่าว่า อ่า episode สี่เนี่ยมีอะไรมาใหม่บ้างนะฮะ โอเคฮะ ก็เด้งไปตามระเบียบนะฮะ อ่า ตาม อ่า สภาพคอมของผมเองนะฮะ เมื่อกี้มันก็ อ่า หลุดออกไปนะฮะ โอเคครับ มากับเข้าเรื่องอะไรดีกว่า ก็เมื่อกี้ถึงที่ว่า อ่า จะมาดูอะไรที่เข้ามาใหม่ใน episode นี้บ้างนะฮะ episode สี่ อืม ช้านะ ช้า <laughs> โอเคครับ งั้นเอาเป็นว่าเราไปดูในด่านกันเลยดีกว่านะฮะ ไม่ดูแล้วนะฮะ มันช้ามาก โอเค อ่า ก่อนที่จะไปดูฮะ ก็อีเวนต์เพื่อนนะฮะ เข้ามาใหม่แล้วนะฮะ รางวัลก็เหมือนเดิมครับ แต่เพื่อนผมเนี่ยร้อยกว่าคนนะ มันเหลือแค่เนี้ย ไม่รู้เป็น เล่นคุกกี้รันหมดเลยหรือเปล่านะ แล้วก็ครับ อีเวนต์ อ่า พิชิตแต่ละด่านนะฮะ ทำตาม ทำคะแนนตามนี้เลย อ่า ผมก็ไม่ทำหรอกนะ ขี้เกียจเล่น <laughs> อ๋อ แล้วก็มี อ่า เพจมาใหม่ แล้วก็คุกกี้มาใหม่สองตัวครับ เป็นคุกกี้รสชูครีม อ่า แล้วก็คุกกี้รสซากุระนะฮะ อ่า ชูครีมนี้ฮะ เขา อ่า แจกให้ฟรีนะฮะ ใครที่ลงทะเบียนไว้ก่อนหน้านี้นะฮะ ก็รับชูครีมไปเลย อ่า ส่วนซากุระนะฮะ ก็สมบัติ อีโว สมบัติเกรด S นะฮะ อีโว ยี่สิบ ชิ้นนะฮะ เอ่อ ผมก็ อีโว แค่ สิบเอ็ด กว่าชิ้นนะฮะ ก็เลยต้อง เอ่อ ซื้อเพชรไปฮะ เพชรเหลือ สิบเอ็ด คริสตัลนะฮะ จากเขาแจกมา ร้อย คริสตัล โอเคนะครับ ก็ผมจะมารีวิวด่านใหม่ไปพร้อมกับ อ่า เจ้า คุกกี้รสชูครีม แล้วก็เพจนกฮูกลูกโอ๊กนะครับ ก็มาดูคุณสมบัติของ อ่า ชูครีมนะฮะ อ่า เจ้าตัวนี้เนี่ยนะฮะ จะร่ายเวทมนต์นะฮะ อ่า เสกเยลลี่ออกมานะฮะ เล็กน้อยนะฮะ ตามระยะเวลาที่กำหนดนะฮะ อยู่บนหัวจะมีหลอดเขียวๆนะฮะ ถ้าเต็มแล้วก็เสก อ่า เยลลี่ออกมานะฮะ ถ้า ดวงดีนะฮะ ก็ได้เยลลี่เยอะนะฮะ แต่ถ้าดวงไม่ดีก็สามชิ้นฮะ เยลลี่แต่ละครั้งที่เขาเสกนะฮะ เขายังเป็นแม่มดน้อยอยู่นะฮะ ยัง อ่า เสกมนต์ไม่ได้ อ่า ไม่ได้เก่งเท่าไหร่นะ อ่า ไม่เหมือนดวง อ่า คุกกี้ดวงจันทร์นะฮะ โอเค ส่วนตัวนี้ฮะ ผลิต potion เลือดนะฮะ แล้วก็ปาร์ตี้เยลลี่หมีนะฮะ ตามระยะเวลาที่กำหนดนะฮะ นั่นก็คือ อ่า ขวดหัวใจแล้วก็ปา ปาร์ตี้เยลลี่หมีนะฮะ พร้อมกันนะฮะ ในเวลา สิบหก วินะฮะ อ่า combo คู่นี้ฮะ ก็เพิ่มเวลาปาร์ตี้เยลลี่หมี ยี่สิบ อ่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่า โอเคครับ ไม่ อ่า อ่า ลืมบอกฮะ นี่ครับ อ่า เอ่อ เยลลี่นะฮะ เยลลี่ แล้วก็ อ่า bonus time นะฮะ เพิ่มมาอีก สิบ เลเวลฮะ เป็น เจ็ดสิบ แล้วนะฮะ มันฟาดเงินผมหมดแล้วนะฮะ <laughs> ก็ไม่รู้จะมีโอกาสเก็บตังค์เมื่อไหร่นะ ยิ่ง อ่า ไม่ค่อยได้เล่นด้วยนะฮะ ช่วงนี้ก็ใกล้จะเปิดเทอมแล้วนะฮะ โอเค เรามา เล่นกันเลยนะฮะ กับด่านใหม่ครับ โอเคฮะ มาแล้วฮะ อ่า เอ่อ กดโดดตัวไหนวะเนี่ย เออ คือ <laughs> อ๋อ คือต้องใช้เมาส์ โอเคนะฮะ โอเค โอเค เรียนรู้ฮะ เรียนรู้ เรียนรู้ โอเคครับ นี่ฮะ กับเกาะแรกครับ โอ้โอ้โอ้สับสน สับสน อืม เนี่ย เอ้ย ไม่ใช่เกาะแรกดิ ด่านแรกนะนี่ครับ เอ่อ ถ้า เอ่อ ยังไงล่ะ ถ้าดวงดีนะฮะ ก็จะนี่ฮะ เสกเยลลี่ออกมาแบบนี้ฮะ แบบเยอะโคตรเยอะฮะ ไม่ยุ ไม่รู้ว่าจะเยอะไปไหนฮะ แต่พอแป๊กนะฮะ คอย คอยดูเวลาแป๊กครับ นี่ฮะ ใกล้จะเต็มหลอดนะฮะ ดูฮะ มา ออกมาสามชิ้นนะ โอ้โห คุ้มไหมเนี่ย เออ แต่เวลาที่มันออกมาเยอะๆ มันก็คุ้มนะฮะ บวกกับ เอ่อ ไอ้ปาร์ตี้เยลลี่หมีเนี่ยนะฮะ นะฮะ บวกกันนี่ฮะ โอ้โห ออกมานี่มีแต่ มีแต่ เอ่อ หมีสีเหลืองเท่านั้นนะฮะ อ่า ถ้ามันปล่อย potion ออกมาพร้อมกันกับเวลาเสกเนี่ยก็โอเคฮะ ถือว่าใช้ได้ครับ โอเค อ่ะ แป๊กอีกแล้วครับ เอ่อ เวลาผมเล่นเนี่ย เวลายังไม่อัพเต็มเนี่ย มันจะชอบออกมาเร็วนะ แต่เวลาอัพเต็มแล้วมันออกมาช้า เออ ไม่รู้ทำไมนะฮะ เออ ก็ อืม เนี่ยฮะ โอ้โห เป็นได้ ได้ ได้เยลลี่หมีสีเหลืองนี่บานนะฮะ นี่ขนาดยังไม่อัพเต็มนะเนี่ย มันยังยิงแบบเยอะและนานขนาดนี้ฮะ อัพเต็มจะขนาดไหนเนี่ย อ่า โอ้โห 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 เนี่ยด่านก็ตามนี้เลยฮะ ไม่รู้จะยากจะง่ายไปหรือเปล่านะฮะ อืม อ๋อ โอ้ โอ้ ตอนนี้งง ลายตามากฮะ ภาพกระตุกมาก โอ้โห คอม คือการ์ดหน้าจอมันไม่ มันต่ำนะฮะ พูดง่ายๆ ไม่มีตังค์ซื้อการ์ดหน้าจอใหม่นะฮะ เกือบตกเหวนะเมื่อกี้ เออ อืม เดี๋ยวค่อยไปเร่งคลิปเอาฮะ เร่งให้มันเดินเร็วนะฮะ แล้วก็พูดเร็วๆด้วย นี่ฮะ เอ่อ ไอ้เยลลี่ดาวเนี่ย คือคะแนนนี่เยอะมากฮะ เก็บทีนึงเนี่ย คะแนนเยอะจริงครับ ก็เวลาเล่นนะฮะ เยลลี่หมีสีเหลืองหรือชมพูเนี่ย อย่าไปห่วงเท่าไหร่ฮะ ให้ห่วงเยลลี่ตัวนี้ไว้ครับ อืม โอ้โห นี่ครับ นี่คอมโบมาพร้อมกันนะฮะ นี่ฮะ ได้เยลลี่หมี ทั้งหมดเลยนะฮะเนี่ย ปล่อยออกมานี่เป็นเยลลี่หมีทั้งหมดเลยนะฮะ เป็นคอมโบที่สุดยอดครับ อ๋อ แล้วก็อย่าลืมสมบัติด้วยนะ ผมลืมสมบัติอีกแล้ว ไม่ สมบัตินี่ก็มีประโยชน์นะฮะ เอาแม่ แม่เหล็กเยอะๆนะฮะ เป็น อ้อ ขนนกอีโวก็น่าจะดูดไม่หมดนะฮะ ที่มัน อ่า เสกออกมาเนี่ย ก็น่าจะมีกระป๋องหน่อยเนี่ย สักนิดนึงนะฮะ เอ่อ หรือจะเป็น อ่า สมบัติที่มันให้มานะฮะ ตอน เข้าล็อกอินนะฮะ มันจะให้สมบัติ ขอบทองมาฮะ ก็ใช้ได้เหมือนกันฮะ มันจะเป็นเอ่อ มีพลังแม่เหล็กเล็กน้อยนะฮะ แล้วก็ เอ่อ ฟื้นคืนชีพหนึ่งครั้งบวกกับ ตกเหวนะฮะ ดึงดึงดึงจากเหวหนึ่งครั้งนะฮะ ใช้รวมกันนะ อ่า แต่ผมก็ไม่ใช้นะฮะ เพราะว่ามีกระป๋องอยู่แล้วนะครับ โอ้โห มาด่านห้าแล้วฮะ อ่า <laughs> เนี่ยตลกไอ้ตัวเนี่ย โผล่มาก็อ้าอ้าอ้าอย่างเดียวฮะ โอ้โห นี่ฮะ โอ้โห เสก จุใจมากฮะ แต่ถ้าเสกเป็น เอ่ออ้อย โอ้โห โดดผิด แหม มัวแต่พูดเพลิน มัว ถ้าเสกไอ้เนี่ยเนี่ยเนี่ยเขาเรียกอะไรนะ ไอ้เยลลี่พระจันทร์เนี่ยฮะ ถ้าเสกตัวนี้ออกมาเนี่ย โอ้โห คุ้มอ่ะ คุ้มสุดๆ <laughs> โอเคครับ ตายแล้วเรียบร้อยนะฮะ มาดูคะแนนฮะ นี่เล่นแบบกากๆเลยนะเนี่ย โอ้โห ห้าสิบล้านครับ นี่เล่นแบบ ก็ผม ไม่ถึงเกาะ เอ้ย ไม่ใช่เกาะดิ ด่าน ด่านสุดท้ายสักทีนะ ไม่รู้มันเป็นยังไงฮะ ด่านสุดท้าย แต่ที่ดูรีวิวมาฮะ มันจะมีไอ้ตัวเหมือนหุ่นยนต์ออกมายิงปืนใส่เรานะฮะ เออ ผมเล่นไม่ถึงนะฮะ ก็ ไอ้พวกที่มันได้ไอ้เนี่ย สามร้อยล้านนี่มันเล่นยังไงผม อ๋อ นี่นี่เขากำลังใส่เซต อ่า เก็บ เก็บ อ่า ชิ้นส่วนโบราณอยู่นะฮะ นี่ฮะ โอ้โห ทั้ง อ่า ไอ้นักสำรวจ แล้วก็ ทูตอัคคีบ้างแหละ อ่า พวกที่ได้มาแล้วก็ดีใจด้วยนะฮะ เดี๋ยวผมจะขยันนะฮะ ขยันเก็บ ขยันเก็บแล้วเอามารีวิวอีกครั้งนะฮะ โอเคครับ อ่า คุกกี้รสซากุระ นี้คง เอ่อ เอาไว้รีวิวคลิปหน้าแล้วกันนะฮะ สำหรับคลิปนี้มาเอาสำหรับ เอ่อ เกาะสี่นะฮะ เนี่ย อ่า เมืองเวทมนต์โอเคนะฮะ จำชื่อได้แล้วนะ เมืองเวทมนต์โอเคนะครับ ไม่หลงแล้ว ไม่หลงแล้ว อ่า มี อ๋อ มีความระ ระดับ เอ่อ ระดับปานกลางด้วย ความยากปานกลางนะฮะ อ๋อ โอ้โห อันนี้ระดับยาก อ่า อ๋อ ก็ ถือว่าไม่โหดเท่าไหร่นะฮะ กับเกาะนี้นะฮะ แต่มันจะไปสับสนอยู่ด่าน เกือบสุดท้ายนู่นแหละ เออ มันมีตัววิ่งมาด้วย เออ วิ่งซ้ายวิ่งขวาวิ่งหน้าวิ่งหลังนะฮะ กับไอ้หุ่นยนต์ยิงปืนออกมานะฮะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ละกันนะฮะ เอาไว้เจอกันในการอัปเดตครั้งต่อไปนะฮะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ อ้อแล้วก็อีกอย่างนะผมมี Fanpage แล้วนะฮะ ใครที่ติดตามผมอยู่นะ ก็อย่าลืมเข้ามากดถูกใจกันด้วยนะฮะ Fanpage เพิ่งสร้างไป ไม่กี่วันนี้เองนะฮะ ก็เข้ามาติดตามผลงานผมได้เรื่อยๆนะฮะ ผลงานใหม่ๆนะฮะ อย่าลืมมากดถูกใจกันด้วยนะครับ